สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาชมกุหลาบโรแมนติกตูตูนะคะ ก็เป็นกุหลาบสีส้มนะคะ นี่อันนี้เริ่มบานนะคะ พอบานแล้วเขาก็จะสีซีดลงไปแล้วก็ตอนหลังก็จะเป็นออกสีชมพูอ่อนๆนะคะ โรแมนติกตูตูนะ ก็เป็นกุหลาบสายพันธุ์เอ่อญี่ปุ่นนะคะ เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ เอ่อออกดอกดกเป็นพวงนะคะ ก็เป็นกุหลาบที่หอมอะหอมมากๆเลย แต่ไม่ได้หอมฟุ้งเหมือน เอ่อ บิ๊กช็อปนะ แต่หอมหอมมาก แล้วก็เป็นกุหลาบที่สามารถตัดเป็นพุ่มก็ได้นะ ตัดแต่งเขาให้เป็นพุ่ม เป็นทั้งกุหลาบพุ่มแล้วก็กุหลาบเลื้อยได้ โดยการตัดแต่งให้คุมทรงพุ่มเขานะ แต่ว่าถ้าเราจะต้องการให้เขาเป็นกุหลาบเลื้อยเนี่ย เราก็ใส่ซุ้มให้เขา แต่ว่าถ้าต้องการให้เขาเป็นกุหลาบพุ่มเนี่ย ก็สามารถตัดแต่งคุมทรงพุ่มได้นะ ส่วนต้นนี้นะก็คือ Julie Andrieu นะ เป็นกุหลาบสายพันธุ์ฝรั่งเศสนะ Julie Andrieu ก็เป็นกุหลาบที่มีสีขาวเหลืองลายชมพูเนาะ นี่ แต่สีของแต่ละดอกนะ เขาก็จะไม่เหมือนกันนะ นี่ ดอกนี้ก็จะเป็นสีแบบนี้นะ แล้วแต่นะ ก็เป็นกุหลาบที่เอ่อเลี้ยงง่ายนะ ใครว่ากุหลาบที่สีแบบแปลกๆ ที่มีลายเนาะ จะเลี้ยงยาก Julie Andrieu นี่เลี้ยงง่ายนะ ทิ้งๆกว้างๆเลยนะ ต้นนี้ออกดอกดกนะ เป็นกุหลาบเลื้อยนะ ก็สวยนะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยแหละ เป็นกุหลาบที่มีสีแปลกนะ สีลายเขาเนี่ยแต่ละดอกนะ ก็จะไม่เหมือนกันเลย อันนี้นะ ก็เป็นกุหลาบที่เลี้ยงง่ายนะ Julie Andrieu แนะนำเป็นกุหลาบที่น่าปลูกต้นหนึ่งเลย ก็ออกดอกดกด้วยนะ นี่นี่ แต่เขาน้องก็จะสูงไปหน่อย เราไม่ได้คุมทรงพุ่มให้สูงไปเนาะ ต่อมานะ ต่อมา อันนี้นะ มิสฮอลแลนด์ ก็เป็นกุหลาบพุ่มนะ ออกดอกดกนะ ออกทีเยอะเลย แต่ว่าอันนี้เริ่มโรยแล้วแหละ ต้นนี้นะ Golden Mustard ก็ออกดอกดกเหมือนกันเนาะ อันนี้ยังไม่ได้ตัดเขาออกนะคะ นี่เริ่มดอกตูมแล้ว นี่นะคะ วันนี้มาอัปเดตกุหลาบในสวนนะคะ ก็จะมี Red Prairie นะ Red Prairie ก็กำลังออก ออกอยู่นะ ออกดอกดกนะ Red Prairie นี่ เป็นกุหลาบเลื้อย ไซส์เล็กนะ ออกดอกดกตลอดเลย มีดอกให้ชื่นชมตลอดเลย อันนี้นะยังว่าจะตัดแต่งเขายังไม่ได้ตัดเนาะ อยากจะเอาไปปักชำ ตอนนี้ยังไม่มีเวลาเนาะ นี่เริ่มแตกมาใหม่แล้ว เขาออกดอกให้เราเชยชมตลอด ถึงดอกเขาจะเล็กๆน่ารักนะ มองดูก็ไม่ค่อยเหมือนกุหลาบเท่าไหร่ แต่ก็มีหนามด้วยแหละ อันนี้นะคะ วันนี้ลมเย็นพัดมานะคะ นี่ โรแมนติกตูตูนี่ก็สีสวยเนาะ นี่ ออกดอกเป็นพวงเลยแหละ ตอนนี้ยังไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะ เพิ่งปลูกได้ไม่นานนะคะ อันนี้นะ ก็คือกุหลาบแม็กสไปซ์นะ มองเขาไม่ค่อยเหมือนกุหลาบเท่าไหร่เลย ออกดอกดกมาก เป็นพวงดอกเขาน่ารักเล็กๆ สีชมพูนะ ต้นเขาก็อ่อนนะ เป็นกุหลาบเลื้อยตอนแรกนะ คิดแล้ว มันใช่กุหลาบหรือเปล่า ใช่จริงๆด้วย <laughs> ดอกเขาเล็กๆน่ารักกระจุ่มกระจิ๋มมากนะ ออกดอกดกเป็นพวง ตอนแรกเนี่ยก็สูงตั้งไปนะ พอดอกเขาบานเนี่ย ก็จะเลื้อยลงมาโน้มลงมา สวยนะ ต้นนี้ก็โอโต้ลินินนะ ออกดอกแล้ว ออกดอกเป็นพวง ออกดอกดกนะ โอโต้ลินิน โอโต้ลินินก็เลี้ยงไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่นะ เป็นกุหลาบที่เลี้ยงค่อนข้างยากเหมือนกันนะ อาจจะด้วยดินหรืออะไรสักอย่างก็เป็นได้ ต้นนี้นะ มิยาบิก็เริ่มมาแล้วนะ มิยาบิกุหลาบสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะ ก็ตอนนี้สีเขาออกจะเข้มๆเนาะ ด้วยอากาศอาจจะหนาว ตอนนั้นจะเป็นสีออกส้มๆนิดนึง อันนี้ออกจะชมพูเข้มๆ ก็มาแล้วนะ ตอนนั้นโทรมไปพักนึง นี่สวยขึ้นมาอีกแล้ว มิยาบิ ออกดอกก็ออกดอกบ่อย แล้วก็ดกด้วยเนาะ สวยด้วย มีอยู่ช่วงนึงเขาโทรมๆไปพักนึงอ่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าอากาศร้อนจัดเนาะ ตอนนี้มิยาบิเราก็สวยขึ้นมาแล้วนะ กุหลาบโซล่านะ ชื่อก็แปลก ดอกก็แปลกเลยเป็นกุหลาบพุ่มเล็กดอกเล็กนะ น่ารัก ไม่สูงเท่าไหร่นะ กุหลาบโซล่านะ สวยค่ะ ก็สีออกน้ำตาลนะ พอบานมากๆก็จะออกเหลืองๆขาวๆ ขาวๆออกส้มๆนะ นี่ดอกตูมของเขานะ ดอกตูมก็จะออกสีออกสีออกชมพูเข้มอ่ะ นี่อันนี้ก็เป็นดอกที่เขาเริ่มบานนะ สวยนะ สวยแปลกตา เป็นกุหลาบที่น่าปลูกอีกต้นหนึ่งเลยนะ เลี้ยงก็ดูแล้วไม่ค่อยยากเท่าไหร่มาโซละนะ มาโซละเริ่มมาแล้ว อันนี้หลังจากห่างหายไปพักหนึ่งนะ มาโซละก็เริ่มมาแล้วนี่ กำลังออกดอกตูมเยอะแยะเลยนะ แต่อาจจะสูงไปนิดนึงเนาะ นี่นะ แดงต้อย กุหลาบร้อยมาลัยนะ ดอกกระจุ่มกระจิ๋มเล็กๆ น่ารักนะ สวย สีสวยค่ะ สีบานเย็นเนาะแล้วนี่นะคะ เรดบาคาร่า นี่นะ เรดบาคาร่า ตรงนี้ก็ เฟิร์สเลดี้นะ กำลังเป็นตูมเต็มไปหมดเลย มีบานแค่สองดอกเอง สองสามดอกนี่ เฟิร์สเลดี้ สีส้มอ่อนนะ สวยมากนี่นะ กำลังดอกตูมนะ บิ๊กช็อปก็มานะคะ หอมฟุ้งทั้งสวนเลย นี่นะ ช็อปมีสองต้นตรงนู้นก็ออกดอกเยอะนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะ นี่นะ ต้นนี้นะ ทำซุ้มโค้งขึ้นไปแล้วนะ กำลังออกดอกข้างหลังก็เป็นเลดบาคาร่านะคะ นี่ ต้นนี้นะ Double Delight แต่มันคงไม่ใช่อ่ะ แต่ว่าดอกเขาใหญ่แล้วก็หอมมากเลยนะ อาจจะกลายพันธุ์ไปเลย นี่ บูซันเวียนะคะ ไดนามิกก็มานะคะ นี่เริ่มมีดอกแล้วนะ ไดนามิก กำลังเป็นตูมหลายดอกเลย นี่นะคะ Summer Time นะ Summer Time นี่ก็ นี่ Summer Time สีเหลืองนะ อันนี้ก็ชัวเอ็มมาริเอลนะคะ ชัวเอ็มก็มานะคะ นี่ ขึ้นซุ้มนะคะ ดอกใหญ่มากเลย ชัวเอ็มมาริเอล ส่วนต้นนี้ก็เป็น Raining Blue นะคะ Raining Blue ตรงนี้โดนแดดเยอะสีก็ไม่ค่อยจะออกม่วงเท่าไหร่เนาะ เห็นพี่สาวบอกจะเปลี่ยนและ Raining Blue ตรงนี้จะเอาออกมา ก็รอดูนะว่าเขาจะไปไว้ตรงไหนเนาะค่ะ ตรงนี้ก็บิ๊กชอบเนาะ บิ๊กชอบก็ออกดอกอีกแล้ว หอมฟุ้งทั้งสวนเลย ตรงนี้ก็กุหลาบยี่สุนนะ สีชมพูอมม่วง อาโออิก็มานะ นี่ อาโออิ เริ่มมาออกดอกเป็นพวงกุหลาบญี่ปุ่นนะคะ สีสวย สีปูนแห้งนะ เป็นกุหลาบที่น่าปลูก เอาละค่ะ วันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ